Type C W, concentric whorl.
ลายนิ้วก้นหอยชนิด CW
แกนหัวแม่มือซ้าย ค้นพบพรสวรรค์ ทราบถึงปัญญาด้านมนุษยสัมพันธ์
วิธีการเข้าถึงความสำเร็จวิธีการสื่อสารให้ราบรื่น สำหรับลายนิ้ว CW
C W, concentric whorl.
วิธีการเข้าถึงความสำเร็จตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและรับฟังคนรอบข้างให้มากขึ้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ฝึกใจเย็นลงและรอบคอบขึ้น วิธีการสื่อสารให้ราบรื่นเนื่องจากเป็นผู้ยอมรับเหตุผลจึงต้องมีตัวอย่างประกอบและเหตุผลที่ชัดเจน ไม่ต้องอ้อมค้อมหรืออารัมภบทมากต้องชัดเจนตรงประเด็น เพราะความตรงไปตรงมาเขาอาจจะบอกคุณว่าช่วยเข้าประเด็น ยินดีรับฟังคำชื่นชม ไม่ควรตำหนิต่อหน้าผู้อื่น โปรดติดตามคลิปต่อไป ลายนิ้วชนิดก้นหอยที่หัวแม่มือซ้าย
S W, spiral whorl.